สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ สวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับเพชรรุ่งเรืองนะครับ วันนี้ทางทีมงานเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ เดินทางนะครับมาตรวจสอบสภาพรถนะครับ คันนี้เป็นตัวโกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่ง Mark Three นะครับ เบื้องต้นนะครับลูกค้าแจ้งว่าคันนี้เป็นตัวซีเรียลสูงนะครับไฟฟ้าครบระบบเต็มนะครับ เอกสารหนังสือแจ้งจำหน่ายนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบอดี้รอบๆคันนะครับ ประมาณนี้นะครับคันนี้ ฝาโครงฝาข้างหัวเก๋งนะครับ เดี๋ยวไปชมซีเรียล นะครับ แอล พี ศูนย์เก้าศูนย์ห้าหกนะครับซีเรียลเก้าพัน หัวเก๋ง เดิมๆนะครับ เก่านอกมือเดียวนะครับ ลูกค้าซื้อจากร้านยนตการนะครับ ที่ซับคอนโทรลมีนะครับ แบตเตอรี่ แอร์ครบๆแอร์หนาวนะครับอันนี้ บอดี้สวยนะครับ ไฟท้ายมีแตกนะครับ เดี๋ยวพาไปชมปั๊มไฮดรอลิก โอ้ปั๊มเดิมนะครับ เดิมๆเลยนะครับอันนี้ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม หกสาม นะครับรถเดิมๆนะคันนี้เก่านอกมือเดียว นะครับ บอดี้สวยนะครับ ตัวเดินไฮดัส เฟรมหนานะครับ โซ่นะครับ ใบแท็กไม่มีหักมีงอนะครับใบแท็กยังหนานะครับ อ่ามอเตอร์สวิงแพคคอนโทรล แห้งๆนะครับเดิมเดิมๆนะครับ รถแห้งนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ หัวเก๋ง เครื่องยนต์นะครับ ท่อไอเสียเดิมนอกนะครับ เครื่อง ซี วี ดี หนึ่ง Turbo นะครับ มอเตอร์คันเร่งครบๆนะครับ ฝากระโปรงครบนะครับ Boom arm นะครับ สวยครบระบบดีนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test ระบบให้ชมนะครับคันนี้ body โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยว test ระบบให้ชมนะครับคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ช่องเพชรรุ่งเรืองแทรคเตอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ